ตรงไหน ผมไปหาอาจารย์ที่ผมไปอยู่อาจารย์สามสองสองคืนนะ
อ้าวเหรอ
ครับ ไปกับน้องแอดไงที่ที่ไปหาอาจารย์อ่ะที่จากเชียงใหม่อ่ะ ไปกับภรรยา
อ๋อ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  ที่สองคนใช่ไหม
จำได้ไหม ใช่ใช่ครับไปกับผัวสามีภรรยา
เออ ที่ว่าสมสนามบินไหม
ใช่ใช่ครับผม
เออนึกออกแล้วแล้วเป็นยังไงพอมาวันนั้นแล้วกลับไปยังไงนะ
กลับมาเสร็จปุ๊บก็มาฟังธรรมอาจารย์ต่อแหละ
อืม
อันนี้วันหนึ่งเนี่ยมันเราไปเห็นเห็นสภาวะว่าเห็นสัตนังมันมันเกิดโอ้สัตนังมันแน่นขึ้นมาหน้าอกเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็แสดงภาพให้เราเห็นว่าโอ้สัตนังเนี่ยมัน อยู่ทั้งหมดเลยนะมันคุมทั้งขันธ์เลยนะ
ใช่ใช่
เวทนาสัญญาสังขารมันคุมเชื่อมกันหมดเลย
อืม
พอเห็นเสร็จมันก็เอาออกไม่ได้เอาออกไม่ได้มันแน่นอยู่ที่อกแน่นแน่นแน่นผมก็ไปอาบน้ำอันนี้ผมได้ยินอาจารย์แว่วๆเสียงอาจารย์ว่ามึงจะไปให้ค่าสำคัญมันทำไม
อืม ครับ อืม
ไอ้สัตนังอ่ะ
ครับ
มันก็หลุดพลุ่งออกไปเลย
อืม
หัวหัวนี่โล่งชนกันหมดเลยตื่นปึ้งขึ้นมา
<laughs> ครับ
พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วผมก็เอ้า เอ้ามันหายไปแล้วนี่มันก็ไม่มีมันก็โล่งสบายอาจารย์
ครับ
แล้วก็มีแล้วมีฐานจิตอยู่ใต้ตรงหน้าอกเนี่ย
ครับ
แล้วอะไรเข้าไม่ได้เลยนะกระทบเข้ามาดีดออก
อืม อืม
เห็นอะไรอารมณ์อะไรมันดีดป้องป้องเราเห็นหมดเลยความคิดมาไหลมา
ใช่ใช่มัน
โอ้มีความสุข
อืม
ความสุขสักสามสี่วันอาจารย์
เออ
ทำงานไม่เคยมีความสุขแล้วนี่มีความสุขจริงๆอันนี้ก็ฟัง
อืมสติมันลงใจสติสติปัญญามันลงใจ
ครับ
อืม
พอพอเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ฟังธรรมอาจารย์ต่อไปอีก
อืม
พอต่อไปอีกสักพักหนึ่งมันก็สักสามสี่วันเนี่ยฟังเรื่องอาจารย์อธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาท
ครับผม
นั่งนั่งฟังจะไปทำงานตอนเช้าอ่ะ
ครับ
เอ้าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยการเกิดเนี่ยนะมันการเกิดภพเกิดชาติเนี่ยมันเกิดจากเราสร้างเองเราผัสสะเองแล้วมา ตามกระบวนการปฏิจจสมุปบาท
อืม
มันก็เอ๊ะเลยมันสมองมันได้ยินอาจารย์เอ๊ะเอ๊ะ เอ้าเราเราเราสร้างภพสร้างชาติเองนี่
อืม
ไล่มันเกิดเกิด มันเกิดไอ้ผมก็ ไปทำงานด้วยก็มันก็เกิดไอ้ปัญญาขึ้นมาเลย
ครับ
มันไล่ไปหมดเลยว่าปฏิจจสมุปบาทเกิดจากอวิชชาเกิดจากสังขารไล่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 
องค์ธรรมมันผุดอืม
จน ถ้าองค์ธรรมมันผุดมาเห็นปุ๊บสักพัก สักพักอาจารย์มัน มันมันเห็นภาพ พอพอเข้าใจตรงนี้หมดแล้วอ่ะ
อืม
เกิดอ่าทุกข์เกิดจากอะไรสมุทัยเกิดเกิดอะไรเกิดจากผัสสะเกิดจากขันธ์มันก็ไล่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 
อืม
พอมันครบเสร็จปุ๊บมันผมยืนอยู่นะ
อันที่มันไล่เนี่ยมันทวนขันนั่นน่ะอืม
แต่มัน ใช่พอเสร็จแล้วภาพมันผมก็ลืมลืมตาอยู่แต่ภาพมันเห็นนะตัวเรามันไปอยู่บนนู่นแล้วบนจักรวาลผมก็เอางง
อืม
เอาเห็นโลกอยู่ข้างล่าง
อืม
เล็กริ้วๆแต่ตัวเนี่ยอยู่บนลอยอยู่ในอวกาศแล้วก็เราก็ไม่เห็นอะไรเราไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
เอ้าแล้วนี่อะไรแล้วก็วางกัน พอเสร็จพอมันแสดงสักพักมันก็ มันก็เข้าใจอ๋อทำสองฝั่ง อะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เออ มันทำ มันแสดงไตรลักษณ์ครับ
แล้วเสร็จแล้ว มันเห็นสักพักนึงแป๊บนึงอ่ะแล้วมันก็พอลงมาลงมาทีนี้มันไม่หลงแล้ว
อืม
มันเข้าใจหมดเลยแล้วมันก็ทรงอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อืม อืม
แต่ทีนี้เห็นเขาคุยใน เขาคุยกันในในในไลน์ของเราอ่ะในกลุ่มอะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ว่าเรื่องการทะลุไปจักรวาลเนี่ย
อืม
มันผิดมันเดินทางผิดผมก็สงสัยเอ๊ะผมผิดหรือเปล่าเพราะผมไม่ได้นั่งสมาธินะ
อืม
ผม เกิดจากปัญญาอะไรเงี้ย
ครับ
ไอ้ก็เรียนเรียนถามอาจารย์ว่าผมเอ๊ะมัน
ไม่ผิดหรอกมันเป็นสภาวะก่อน
ที่ที่
ที่ ที่ตอนมันหลุดน่ะ มันหลุดแล้วตอนที่คุณบอกว่ามันเป็นก้อนแล้วมันหลุดพั่วออกไปมันโล่งน่ะมันหลุดออกจากพลังงานกรรมทั้งหมดเลย ความเป็นตัวตน ทีนี้ไตรลักษณ์มันแสดงให้เห็นอีก อีก อีกหลายวันกลับมามันถึงมาแสดงให้เห็น มันเป็นปัญญาหมดไอเนี้ยถูก
ใช่
คุณไม่กลับมาอีกแล้ว
อ๋อ ไม่ไม่ผิดเลยผมก็ว่าตอนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ผมก็ไม่หลงแล้วนะ
เออ เรา เราจะรู้
เราก็ว่าเราไม่หลงเรามั่นใจว่าเราไม่หลง
อืม มันจะรู้ตัว เออ มันจะ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาตัว ตัวรู้เนี่ยมันจะรู้ธรรมชาติเลย ไอ้ตัวเห็นก็จะเห็น เห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราพูดเราจาอะไรมันเห็นหมด มัน
ครับ
มันทำงานปฏิจจสมุปบาท มันทำงานอยู่ตลอดสติปัญญา สมาธิมันมีอยู่ตลอดแหละทีเนี้ย
ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
เออ มันเขาเรียกว่าสัมมา
ก็เห็นสมาธิ
เออ
ทีเนี้ยเราเราเมื่อกี้เห็นเขาคุยกันเรื่องทะลุจักรวาลเราเฮ้ยเราเรามันเห็นภาพเองเราเรา เราไม่ได้ปฏิบัติสมถะวิปัสสนาเลยเลยเราก็ปฏิบัติตามอาจารย์นี่แหละฟังแล้วก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาเลย
อืม อันนี้มันเป็นตัวปัญญาเนาะ เราไม่ได้ไปดูจิตดูอะไร มันไม่ มันไม่เป็นในพวกนั้นน่ะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ดูก็ดูของอาจารย์นี่แหละฟังอาจารย์อย่างเดียวเลย
อืม อืม มันไปด้วยปัญญานี่แหละของจริง ผมสาธุอนุโมทนาด้วย
อ๋อผมผมก็ผมก็
อันนี้หลุดเลย อืม
อ๋อผมก็สงสัยเอ๊ะเมื่อกี้พอเปิดในไลน์ของอาจารย์อ่านเอ้า เฮ้ยเราเรามีเห็นเรามีสภาวะแบบนี้
พวกที่สภาวะเยอะๆที่เขาไปเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ยเขาเห็นในในจิตเขา
เราน่า
เออเขาเขาเพ่งลงไปในจิตมันเป็นตัวมโนสร้างขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้มันเห็นจากปัญญา นะฮะ เห็นจากความเข้าใจตอนที่คุณโพร่งออกมาเนี่ย
อ๋อ
คุณหลุดโพร่งออกมาทาง ทางหัวนั่นน่ะนั่นแหละของจริง ไม่ใช่สลายข้างใน มันโพร่งออกมาน่ะ นั่นแหละ พลังงาน ทั้งหมดอ่ะ ความเป็นตัวเป็นตนความอะไรเนี่ยมันออกไปแล้วตัวมันจะเบา
ใช่ครับตัวเบา
อ่า
เห็นอะไรนี่ระนาบไปหมดเลยเท่ากันหมดเลยไม่
ใช่ ล้มหมดอะล้มทั้งกระดานอะ
อ่าใช่ครับ
อ่า
แล้วอะไรกระทบมาเนี่ยมันดีดออกหมดเลยป้องป้องป้องอุ้ย
ใช่ใช่
กันมาก
แล้วสติสมบูรณ์
อารมณ์มันไม่เข้า
ไอ้ตัวเนี้ยสติ
นั่นนะครับ
สติสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์เดี๋ยวต่อไปมันก็พัฒนาเรื่องปัญญาขึ้นไปเรื่อย
ครับ
ๆครับหมดฤทธิ์แล้วหมดทุกอย่างแล้วไอ้ตัวนั้นมันเกลี้ยงแล้วเนี่ย อ่าแบบเนี้ยแหละ อืม
ก็ผมก็ปฏิบัติแนวทางของอาจารย์อย่างเดียวเลยไม่ไม่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยครับ
ครับถ้าไปทำอย่างอื่นมันจะผิดทางมันหลงหมดแหละไปดูจงดูจิตอะไรเนี่ย
ครับ
มันดูเข้าไปข้างในดูกายในแล้วมันมันหลุดเข้าไปในฌานเขาไม่รู้ตัวบางทีอ่ะ มันหลงเข้าไปเลยนะมันไปเออมันบางทีมันมีฤทธิ์มีเดชนะพวกนี้มันแล้วมันหลงมันใกล้เคียงกันกับ
อ๋อ
ของพุทธเจ้ามากเลยไอ้ตัวฌานอุทกาดาบสอ่ะ
อ๋อผมไม่ไม่เข้าใจ
เออมันรู้ข้างในพวกเนี้ยมันรู้ละเอียดรู้มีคุณวิเศษไปหมดแหละ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวปัญญามันจะอยู่รอบนอกหมดเลยไอ้ตัวเนี้ย มันไม่เข้าไปข้างในแต่มันแต่ฐานฐาน ฐานสติสมาธิปัญญามันมันลงมันลงที่ใจหมดเลยแต่ว่า มันอยู่ข้างนอกมันเหมือน อ่าเป็นธรรมชาติอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ครับ
เออมันรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมด อ่า นั่นแหละ
ครับ ก็
นี่แหละที่เขาบอกว่าปัญญาสติปัญญาของพุทธเจ้าอ่ะ
ก็
อืม
แต่มันก็รู้แบบรู้รู้หมดแล้วพระเจ้าตรัสรู้อะไรเชื่อมโยงกันโลกเนี้ยเป็นธรรมชาติ
เออ อันนี้มันเขาเรียกว่ารู้อริยสัจไงพอมันหลุดออกไปแล้วมันก็เป็นปัญญาที่แท้จริง ครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็สงบสบายอะไรมากระทบก็ไม่มีตัวตนแล้วหมดหมดเกลี้ยง
ใช่ใช่ครับ ไม่วุ่นวายครับ
ใช่ที่
ไม่วุ่นวายอะไรครับ
ที่ไหนวุ่นวายแต่เราไม่วุ่นวายอ่ะขนาดข้างนอกวุ่นวายขนาดไหนข้างในไม่วุ่นวายอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
เออเพราะมันเต็มด้วยสัมมาหมดเลยตัวเนี้ยเพราะมันเป็นทางของปัญญาไม่มีเสื่อม
ครับและการการทำงานของขันธ์เนี่ย
นะฮะ อืม
ขันธ์มันก็ทำงานมันไปนะบางบางครั้งก็มีมีโกรธ
อืม
เราก็เห็นแล้วก็มันก็ดับไปแต่มันไม่เข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มันมันก็รวมลงที่ไตรลักษณ์หมดแล้วเพราะมันไม่มีเราไงมันก็เห็นแค่อาการไงเกิดดับไง
อ๋อ
เออมันยังมีทุกอย่างแต่มันไม่มีเราแค่นั้นเองมันเป็นอาการ
ผมอาจารย์อาจารย์บอกว่าเห็นขันธ์มันทำงานไป
ใช่ก็รอบปฏิจจสมุปบาทมันรวมลงที่ไตรลักษณ์หมดผมถึงบอกว่า เราอ่ะปฏิบัติธรรมเนี่ยมันหลงกันหมดมันต้องทำลายตัวสัตตนังตัวในความหลงอ่ะถ้าตัวหลงดับแล้วจบเลยขันธ์ก็เหมือนเดิมชีวิตก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร ที่วิเศษขึ้นเป็นพระอรหันต์อย่างที่เขานั่นหรอก
ใช่ครับ
วิเศษคุณวิเศษอะไรหรอกมันเหมือนคนธรรมดานี่แหละมันหมดฤทธิ์หมด เดชหมดละเพราะว่าตัวจิตมันหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีฤทธิ์มีเดชหรอก
ใช่ใช่ แต่แต่มันไม่หลงเนี่ยอาจารย์เนี่ยผมผมว่าโอ้มันมันไม่กระทบใจเราเลย
<laughs> ก็มันไม่มีตัวตนแล้วเนาะมันเป็นสังเพียงสภาวะธรรมมันจะมีผู้ยึดได้ยังไงล่ะ
ครับ
เออผมอนุโมทนาสาธุด้วย
สมัยก่อนหลงอารมณ์ อารมณ์อะไรกระแทกมาก็โอ้โหทุกทุกทุกเดี๋ยวนี้มันไม่มันไม่มันมันเข้าไปละ
มันไม่กระทบใช่ไหมมันมันมันไม่เข้า มันมันที่มัน
เข้ามันไม่ทุกข์
มันไม่ยึดด้วยเพราะว่ามันมันมันละลายลงหมดแหละเพราะว่ามันไม่มีเรา มันมันเข้าถึงความไม่มีอะไรไงที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรไม่ได้การคิดวิเคราะห์เอานะมันสัมผัสเลยมันเหมือนการกินข้าวอิ่มใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับมันรับเอง
อืมมันรู้เฉพาะตนอืม นี่แหละแล้วแล้วได้คุยกับคุณกันบ้างไหม
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเลย
เออ เดี๋ยวคุณกันก็รู้เออผมอนุโมทนาด้วยนะแล้วภรรยาเป็นยังไงบ้าง
พยายามกำลัง กำลังเร่งอยู่ครับเร่งอยู่
ครับ อืมอืม
ฟังอาจารย์อยู่นะ ฟังอาจารย์อยู่กันพยายามฟัง
เออ ก็ฟังผมเอาเรื่อยๆเรื่อยๆใจสงบลงเรื่อยๆเดี๋ยวมันหลุดเอง
แต่ว่าสภาวะก็เบาๆลง ใช่ใช่
ครับเพราะของของผมของผมมันเป็นตัวแนวปัญญาอย่างเดียวมัน มันไม่ใช่ไปทำเอาธรรมะไม่มีการกระทำนะถ้าไปกระทำเมื่อไหร่มันเป็นเจตนามันจะมีตัวตนทันที
ใช่ใช่ครับใช่อาจารย์พูดถูกครับ
อืม ครับ อืม
ถูกถูกโอ้โหอาจารย์ กราบขอบพระคุณพระท่านอาจารย์นะครับผม
นี่แหละ ได้ครับมีโอกาสได้เจอกันอีกครับ
ว่างๆผมก็ไปจะไปเยี่ยมเยี่ยมอาจารย์
ครับ <laughs> ถ้าผมมีโอกาสขึ้นเชียงใหม่เดี๋ยวก็ผมทักหา
ทราบครับรับทราบครับได้ครับ
ได้ โอเคสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับผม
ครับสาธุครับสวัสดีครับ ครับผม